Oh my god <laughs> โคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยเห็นเครื่องบินภายในเกม minecraft ไหมครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เคย เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูเครื่องบินภายในเกม minecraft กัน เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าสำหรับเราภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูเครื่องบินภายในเกม minecraft กันนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะฮะไอ้เครื่องบินภายในเกม minecraft เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทำการลง mod ได้ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับภายในวันนี้นะครับมันไม่ใช่ mod นะฮะแต่ว่ามันคือ map หนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการบังคับเครื่องบินได้กันนั่นเอง และเครื่องบินที่เราจะมาบังคับภายในวันนี้นะครับมันก็คือเครื่องบินสตีฟกันนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและก็น่าแปลกแหวกแนวมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ภายใน minecraft เวอร์ชัน 20W08A กันนั่นเอง เรียกง่ายว่ามันอยู่ในตัวของ Snapshot กันนะครับ และนี่ก็คือเครื่องบินสตีฟกันนั่นเอง Oh my god โอ้โห ทั้งลำนี้จะกลายเป็นสตีฟหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม โคตรจ้าบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าจุดไหนเนี่ยมันเป็นจุดไหนกันบ้าง ซึ่งก่อนจะไปเล่นกันนะครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเอง ซึ่งภายในช่องนั้นเนี่ยตอนนี้เราเล่นเกม minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้นะผมมี Discord ส่วนตัวแล้วนะฮะโดยมีชื่อว่า victorycast Official กันนั่นเอง ซึ่งลิงก์เข้า Discord นะครับอยู่ข้างล่างใต้ description กันด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเราไปเติมพลังก่อนเลยดีกว่า สำหรับใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กไว้สำหรับการทำงานแล้วก็เล่นเกมนอกสถานที่นะครับวันนี้เรามีโน้ตบุ๊กมานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านกันนั่นเองนั่นคือเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก ASUS VivoBook A571 GT นั่นเอง ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ถือว่ามีสเปคในรูปแบบของ High End เลยก็ว่าได้นะฮะสามารถเทียบชั้นกับเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก gaming เลยก็ว่าได้และโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะมีหน้าจอในระดับ Full HD ด้วยกันนะครับและที่สำคัญมากนะฮะมี refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz ด้วย คุณผู้ชมสามารถทำการเลือกสเปคได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะฮะคือ Core i3 Core i5 แล้วก็ Core i7 นั่นเอง ในเรื่องของราคาก็อยู่ตามสเปคที่คุณผู้ชมได้ทำการเลือกไว้ บอกได้คำเดียวแล้วผมว่าราคาไม่รุนแรงมากจนเกินไปสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะแล้วก็อยากดูคลิปรีวิวก็สามารถเข้าไปที่ช่อง Aoy LifeStyle ของเราได้นั่นเอง หรือว่าทำการกดกระด้านบนกันนั่นเอง มาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันดีกว่านะฮะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือใบพัดนะฮะใบพัดนี่เหมือนกับว่าจะใช้สตีฟ2ตัวนะฮะหันหัวเข้าหากันกันนั่นเอง <laughs> โคตร manual นะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหัวเครื่องบินเลมนองนี้นะฮะก็ใช้สตีฟเนี่ยมาประกบกันในรูปแบบนี้เลยนะฮะเหมือนกับว่าใช้2ตัวนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านล่าง1ตัวนะฮะแล้วก็ด้านบน1ตัว What the fuck ทำไมมัน manual ในรูปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูล้อกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้เป็นล้อนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งล้อเครื่องบินเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ล้อด้วยกันนะฮะแล้วมันก็จะใช้หัวสตีฟด้วยนะครับโอ้โหอะไรมันจะ manual ในรูปแบบนี้นะฮะโอ้โหโคตรเจ๋งแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นหัวสตีฟนะฮะตรงนี้จะเป็นคานนะฮะที่เอาลงออกมาจากตัวเครื่องนั่นเองเพื่อมารองรับตรงตัวล้อกันนั่นเอง ด้านหลังนะฮะจะเป็นในส่วนของท้ายเครื่องบินกันนั่นเองนะฮะโอ้โห สตีฟยืนตั้งแนวเลยฮะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้ยืนธรรมดานะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการยืนแบบกลับหัวด้วยนะครับในส่วนของปีกนะฮะก็จะใช้สตีฟเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองนับกันเล่นๆกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมว่ามันใช้สตีฟเนี่ยในส่วนของโซนปีกเนี่ยไม่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 แล้วก็ 18 19 20 21 22 23 24 แล้วก็ 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 oh my god น่าจะใช้ประมาณเกือบ 40 ตัวได้นะฮะ เมื่อกี้เรานับไปประมาณ 37 ตัวด้วยกันนะฮะ oh my god <laughs> ด้านในนี้นะครับดูเหมือนก็จะเป็นห้องควบคุมนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนกระจกด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องเว้านะฮะ ตอนที่เอาตัวสตีฟเนี่ยมาปิดกันนะฮะ แล้วก็เป็นช่องในระหว่างแขนกันนั่นเอง แล้วก็ด้านข้างนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ก็เหมือนกันเลยฮะคุณผู้ชม มาฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองทำการ control เจ้าตัวเครื่องบินสตีฟอันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เครื่องบินนี้อะไรวะเนี่ย แต่ว่าเราลองดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะ work หรือว่ามันจะ hell กันนั่นเองนะครับเอานะคุณผู้ชมนี่ไปแล้วไปแล้วนะฮะไหนวะคุณผู้ชม oh my god ดูเหมือนกับว่าด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมอุ้ยใบพัดสามารถใช้งานได้ว่ะคุณผู้ชมอู้ ผมนึกว่ามันจะเป็นแค่โมเดลโง่ๆนะฮะที่เอามาหลอกคนโง่ๆอย่างผมเอามาเล่นกันนะฮะแต่ที่ไหนได้มันสามารถทำการ control ได้ว่ะคุณผู้ชมโอเค ดูเหมือนกับว่าผมต้องทำการคลิกขวาปะแล้วกันนะคลิกขวาหรือคลิกซ้ายนี่แหละนะฮะ oh my god แม่งบินได้คุณผู้ชมโอ้โหโคตรจ้าบนะซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังขับเจ้าตัวเครื่องบินสตีฟนี้นะฮะไปอีกเกาะหนึ่งนั่นเอง <laughs> oh my god โคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชมนี่สวัสดีครับนี่ผมกัปตันวิกเองครับขอให้ทุกคนรัดเข็มขัดแล้วก็มุ่งสู่ท้องทะเลของเราเราจะไปหาสมบัติกันใต้ทะเลลึกน้อย <laughs> ผมนึกว่าผมเล่นเป็นวันพีซนะฮะโอ้โหหมอกหนามากเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราลองทำการปรับ video setting ดูนะครับปรับไปสักประมาณ20แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่โอเคนะครับ oh my god เราสามารถทำการ control ได้นะฮะเหมือนกับว่าตอนนี้ผมกำลัง control ให้เครื่องบินเนี่ยมันค่อยๆเฉี่ยวลงเฉี่ยวลงเลนนองนี้นะครับถ้าเกิดหันซ้ายแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองหันขวาดูดีกว่านะฮะ what the fuck <laughs> นี่คือการหันขวาของเจ้าเครื่องบินลำนี้นะคุณผู้ชมคือแม่งไม่หันด้วยนะฮะแต่ว่ามันทำการค่อยๆสไลด์ไปทางขวาเลนนองนี้นะครับถ้าเกิดหันซ้ายแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมพอหันซ้ายปุ๊บนะฮะมันก็ค่อยๆสไลด์ไปทางซ้ายเลนนองนี้นะฮะโคตร manual นะฮะ งานหยาบจัดเลยว่ะคุณผู้ชมโอเคโอเคนี่ค่อยๆไปนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะฮะก็สามารถทำการ control ได้นะฮะคุณผู้ชมลองดูหน้าสตีฟบนเครื่องบินนี่ฮะโอ้โหลูกเรือนี่เรามีเป็นร้อยนะฮะแล้วเราเอาตัวลูกเรือนะฮะมาทำเป็นเครื่องบินลำนี้กันนั่นเอง โคตรจ้าบนะฮะมีแค่เครื่องบินลำนี้ลำเดียวนะฮะภายในประเทศไทยแล้วก็ภายในเกม Minecraft เลยนั่นเองนะฮะผมขอเสนอราคาอยู่ที่1 ล้านบาทแล้วกันฮะคุณผู้ชม โอเคโอเคผมอยากรู้ว่าผมสามารถทำการหยุดได้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดสมมติว่าอ๋อ อย่างเงี้ยเหรอผมหยุดได้ไหม stop ได้ไหมฮัลโหล stop โอเคหุยว้าว oh my god oh my god oh my god สามารถทำการ stop ได้นะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าเมื่อกี้นะผมจะทำการคลิกขวาช้ามากจนเกินไปนะฮะทำให้เหมือนกับว่าที่นั่งแม่งลอยออกมา <laughs> ลอยออกมาจากข้างนอกนะฮะมันคืออะไรกันวันนี้ oh my god แล้วเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติว่าผมลองกลับไปขับเหมือนเดิมได้ไหมเราต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ค่อยๆไปนะฮะโอ้โห มันเป็นในรูปแบบนี้นี่เอง <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะฮะเบาะของเราเนี่ยอยู่ข้างนอกแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> อะไรมันจะ manual มากมายขนาดนั้นมานะคุณผู้ชมโอเคถ้าเกิด stop ล่ะถ้าเกิด stop อ๋อก็ทำการคลิกขวานะฮะโอ้อย่างนี้นี่เองนะครับโอเคผมพอที่จะเริ่มเข้าใจมาแล้ววิธีการ control นะฮะอย่างแรกเลยฮะคุณผู้ชมจะต้องเอาเจ้าตัวเบ็ดที่มันมีแครอทเนี่ยนะครับไปอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะเวลาจะหยุดนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องทำการคลิกขวาโบ๊ะอย่างนี้ทีนะครับอ๋อแบบนี้นี่เองพอเราออกมาจากที่นั่งปุ๊บนะฮะดูเหมือนกับว่าใบพัดเนี่ยมันก็จะหยุดลงด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะฮะก็เรียกง่ายว่าถ้าเกิดเต็ม10ผมคิดว่าให้มันไปสักประมาณ7แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอีก3คะแนนก็คือเบาะที่แม่งหายไป <laughs> จริงๆแล้วเบาะแม่งต้องอยู่บนเครื่องนะฮะแต่ว่าตอนนี้น่ะเบาะแม่งอยู่ท้ายเครื่องซะแล้วนะฮะไม่ได้ท้ายเครื่องธรรมดานะคุณผู้ชมแต่ว่าออกมาจากนอกตัวเครื่องเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับภายในวันนี้นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเครื่องบินสตีฟของเราสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และใช้การกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นตอนนี้น่ะเราเล่นเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย